ครับวันนี้จะพาไปเก็บไข่กันนะครับ ไข่เป็ดกับไข่ไก่ เพราะว่า น่าจะเยอะแล้วมั้ง สองวัน สองสามวัน นะฮะ อุปกรณ์เก็บไข่ ไปครับไปกัน เห็นน้องเขาวิ่งเข้ามาในกอกล้วย น่าจะ หลบหลบออกไข่อ่ะ ออกไปถูกที่ทุเรียนเลยครับ อึ๊บ โอ้โห เยอะเลย โอ้ย โอ้แสดงว่าออกหลายวันแล้วเนี่ย สามนะ โอ้โหแสดงว่าหลายวันแล้วเนี่ย ไม่เห็นเลย น้องเขามาหลบออกตรงนี้เอง โอ้ เนี่ยฮะอาหารเขาคือไอ้มันหมักยีสต์นะฮะ ลูกใบใหญ่นะ ก็ใบใหญ่ดีนะ ขนาดใช้มันหมักยีสต์ ก็ลดต้นทุนไปได้เยอะ ไข่ก็ดกเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไข่ก็ดก ประหยัดตังค์ไปในตัวด้วยครับ ใครที่สนใจก็ ติดต่อได้มันหมักยีสต์นะฮะ สั่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งถูก โอ้ยเยอะจัง โอ้ ประมาณสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าฟอง นะครับเก็บต่อ นะฮะผักได้มาฟรีแต่ต้องล้างดีๆนะล้างละลายน้ำ ไม่งั้นมีสารพิษตกสารเคมีตกค้าง นี่ไงเห็นละสองลูก คือเขาจะออกไปถูที่บริเวณนะครับ จะไม่โอ้ย เราก็ต้องเดินหา เหมือนเรียนซ่อนหาตอนเช้าๆไม่เหมือนไข่ไก่ ครับ ครึ่งถังแล้ว ทีนี้ก็ไข่ไก่นะครับ เก็บไข่ไก่กัน ขอไข่หน่อยจ้า เดี๋ยวหนูขอไข่หน่อย ขอไข่หน่อยครับ หนึ่ง เอานะดูก่อนดูดิ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงหนู เนี่ยไข่ไก่ เนี่ย สองสี่หกแปดเก้าเก้าฟอง ไข่เป็ด เรารีบเก็บก่อนเดี๋ยวให้น้องขึ้นไป ออกอีกรอบนี้ได้เยอะ ถ้าเลี้ยงสักพันตัวนี่โอ้สนุกเก็บเลยครับ เราจะให้มันถึงสัก ห้าร้อยถึงพันตัวพอดี เนี่ยฮะ ดู ไข่รอบเช้านี้ นี่ก็ทุเรียนครับ ทุเรียน โตแล้ว น่าจะได้กินนะ ถ้าไม่ตายก่อน นี่บ่อปลา เนี่ย รอคลอดครับนมกำลังจะตั้งเต้าแล้ว ไก่ไข่อารมณ์ดีครับเลี้ยงแบบปล่อย เขาไม่เขาได้คุยได้เคลียร์ อาหารเราก็ผสมขึ้นเอง ก็ประหยัดต้นทุนลงไปเยอะไข่ก็ดกก็ใบใหญ่ดีเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีผักเสริมด้วยแต่ต้องล้างดีๆนะครับย้ำว่าต้องล้าง ละลายน้ำนะฮะ ได้มาฟรีก็จริงแต่ต้องล้างด้วย เนี่ยไก่เบตงกับไก่ลูกผสมที่ผสมขึ้นเอง เนี่ยฮะของกินมันหมักยีสต์ เลี้ยงมาตั้งหลายเดือนก็ไม่มีข้อเสียอะไรครับไข่แถมไข่ก็ดกเหมือนเดิม ใบใหญ่เหมือนเดิม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้